สะ สัทโธสีเลนะสัมปันโน ยะโส โภคะสัมมปิโต ยังยังปเทสังภชติ ตัฏฐะตัทเทวะปูชิโตติ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดง พระธรรมเทศนา คำสอนในพระพุทธศาสนาว่าด้วยเรื่องวันอาสาฬหบูชา เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาและสัมมาปฏิบัติของท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสืบต่อไป กราบขออนุญาตพระเถรานุเถระทุกรูป ขอเจริญพร ญาติโยมทุกคน วันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชา เป็นวันสำคัญวันหนึ่งในพระพุทธศาสนาของเรา ตรงกับวันเพ็ญ ขึ้น15ค่ำเดือน8นะ เหตุการณ์สำคัญในวันอาสาฬหบูชานี้ หลายๆคนคงรู้อยู่แล้ว นะแต่วันนี้จะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง เหตุการณ์สำคัญเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน4ประการ ก็คือ ประการแรก เป็นวันที่พระพุทธเจ้า ทรงประกาศศาสนาพุทธเป็นครั้งแรก ประการที่สอง เป็นวันที่พระพุทธองค์ทรง แสดงพระธรรมเทศนาเป็นครั้งแรกที่ชื่อว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ซึ่งเมื่อกี้ที่พระได้สวดมนต์ไปก็คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั่นเอง ประการที่สาม เป็นวันที่พระสงฆ์ รูปแรกบังเกิดขึ้นในโลกก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะ และประการที่สี่ก็คือเป็นวันที่ พระรัตนตรัย เกิดขึ้นในโลก เป็นครั้งแรก ซึ่งก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เกิดขึ้นครบเป็นครั้งแรกนั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยก็คือเมื่อ มีพระสงฆ์เนี่ยเกิดขึ้นเป็น